โหยยหน้ากากหมูครับ นี่ครับรอรอรอมันสุกจาก ครึ่งชั่วโมงเพราะหมูมันก็สุกง่ายอยู่ครับ นะขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งขอบคุณ ผู้ใดกดใจให้เด้อ ขอบคุณหลายๆ